สวัสดีค่ะ พาซนก้นครัวกับนุ่นวันนี้ ขอเสนอเมนู เมี่ยงลุยสวนไส้หมูสับนะคะ ทานพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีดังนี้ค่ะ มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็วนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ใช้กระเทียมสับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ พอผัดกระเทียมจนมีกลิ่นหอมแล้ว ก็ใส่เห็ดหอมลงไปได้เลยค่ะ นุ่นใช้เห็ดหอมทั้งหมดสิบดอกนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเห็ดหอมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่แครอทลงไปได้เลยค่ะ นุ่นใช้แครอททั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ผัดให้เครื่องเข้ากันนะคะ ผัดไปประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ พอเครื่องเข้ากันดีแล้ว นุ่นก็จะใส่หมูสับนะคะ หมูสับนุ่นใช้วันนี้ห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ผัดให้เครื่องเข้ากันนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะค่ะ พอหมูเริ่มสุกก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนชาค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันจนแห้งนะคะ ผัดพอแห้งแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเรามาทำน้ำจิ้มเลยค่ะ นุ่นจะใช้พริกชี้ฟ้าสีเขียวนะคะ ทั้งหมดสี่เม็ด ซอยแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีพริก กระเทียม ขิง รากผักชี ซอยแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูหมักข้าวนะคะ ทั้งหมด เจ็ดช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปปั่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เทเขาไว้ในถ้วยก่อนนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มห่อกันได้เลยค่ะ นุ่นจะใช้แผ่นเมี่ยงนะคะ ผักที่ใช้นะคะก็จะมีผักชีโหระพาสะระแหน่ค่ะ นำมาซอยแล้วก็ใส่ไว้ในเครื่องที่เราผัดไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีผักสลัดด้วยนะคะ ก่อนห่อก็นำแผ่นเมี่ยงนะคะ แช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ ห้า วินาที แล้วก็นำมาวางบนเขียงค่ะ ตักไส้ที่เราผัดนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนค่ะ ไม่ต้องตักเยอะมากนะคะ เพราะว่าแผ่นเมี่ยงที่นุ่นซื้อมามันแผ่นเล็กค่ะ เดี๋ยวจะห่อยากค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ นำผักสลัดนะคะ มาวางทับข้างบนนะคะ แล้วก็ห่อได้เลยค่ะ ระหว่างที่ห่อชิ้นต่อไปหาภาชนะมาปิด อันที่ห่อเสร็จแล้วด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะห่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมี่ยงลุยสวนค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกันได้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นไส้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือไก่ค่ะ วันนี้นุ่นขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ